นอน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  นอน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  น้องเพชร ขอดาวให้ดิ <laughs> พี่พลอยล่ะ พี่พลอยขอยังไง พี่พลอยขอเป็นไหม ขอดาวให้หน่อยค่ะ ขอดาวหน่อยจ้า ที่ ขึ้นไม่ได้หรอก ต้องเอาผู้ใหญ่เอาขึ้น ขึ้นไม่ได้หรอกลูก เดี๋ยวยายเอา แล้วมันจะตก เพราะว่าต้องมีคนจับ <laughs> ทำยังไงนะ ถึงจะได้ขี่ เต้นให้ดูก่อน ติดจริงจริง ติดจริง ติดติดตะละลิติดจริง ติดจริง ติดติดตะละลิติดจริง มาจับเราไปจนได้ ติดจริง ติดติดตะละลิติดจริง ติดติดจริง ติดติดตะละลิติดจริง กินด้วยกันมา เต้นละ เดี๋ยว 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 อย่าเพิ่ง โอ๊ย โอ๊ย ตายแล้ว คอยสองคน โอ้ย เดี๋ยว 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 เอา กล้วยย้าย กล้วยย้ายดีกว่า เอาโยนย้ายเด้อ โยน ฮึด อึด เอาทางนี้ ติดจริง จริง ติด ติด ติดจริง เอาพี่ น้องเพชรทางนี้ลูกมา นั่งฝั่งนี้นะ อึบ อึบ นี่ เอา เดี๋ยว กล้องหลัง กล้องหน้า ติดจริง ติด ติด ตะลิ ติดจริง ติดจริง ติด ติด ตะลิ ติดจริง เอาสองคนเลย เอาสองคนเลย ติดจริง ติด ตะลิ ติดจริง ยายนุ่งเสื้อบักกะแลงนี่พี่น้อง เห็นไหม เห็นไหม นุ่งเสื้อบักกะแลงยายหนู ติดจริง ติด ติด ตะลิ ติดจริง สบายบ่ลูก สบายไหม สบายไหม สบายไหมคะ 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 ไหนนอนทางนี้ ทางนี้น้องเพชร น้องเพชรข้างซ้าย พี่พลอยข้างขวา พี่พลอยสบายไหมลูก สบายไหม สบายไหม บอกก่อน สบายไหม หรือว่าเจ็บดาก <laughs> เจ็บดากวะนี่ <laughs> ติดจริง ติดติดตะลิติดจริง ติดจริง ติด นี่ <laughs> ชิจุเบเบอะชิจุตาลาลาชิจัวเบเบอะ ชิจัว ชิจัวตาเลเล ชิจัวเบเบอะชิจัวเบเบ ติด ติดติดติด
ยายาย
ยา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 
ไม่
เอาไม้เอาไม้ ชิจุเบเบ อะไรกัดล่ะลูก อะไรกัดรู้กันอะไรมาขี่ชิงช้านำอีหล่าได้จ้า บอกกัน ชิงช้านำน้องเพชรน้องพลอยได้จ้า พี่พลอยน้องเพชรได้จ้า ขี่ชิงช้าได้จ้า ขี่ชิงช้าได้จ้า ขี่ชิงช้านำมีน้องพลอยน้องเพชรได้จ้า น้องพลอยน้องเพชรอยู่นี่จ้า ขี่กับยาย จี๊ดจิง ติดติดตะลิติดจิง ติดจิง ติดติดตะลิติดจิง ติดจิง ติดติดตะลิติดจิง ลำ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  แก้ม แก้มหมานี่ แก้ม แก้มหมา แก้มหมาน้อย แก้มหมาน้อยนี่ ข้างนี้ก็แก้มหมาน้อย ข้างนี้ก็แก้มหมาใหญ่ โอ้ย คือว่าปวดเอ็นคอแม่นยายเด้อบัด
ไม่ ไม่
เอาไหม เอาไหม เอาหยังไหมลูก ให้ยายร้องเพลงให้ฟังนะ แสงจันทร์ฉายส่อง สะท้อนให้น้อง ได้ฮ่ำไห้ ผู้บ่าวเมืองหนองคาย ว้ายว้าย อ้ายจึงลืมน้องได้ เอิ้นน่ะ นัดกันปีนี้ มาพ้อ ขึ้นมาเปิ้น เฮ้ย เขาเฉียว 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 อยากกัด มันจะเฉียว จะเฉียว มือหล่าไปใส่นี่ มือใส่มือ มือข้างนี้นี่ อ๋อ มือข้างนี้ แสงจันทร์
ว้าย
ว้าย แสงจันทร์ ว้าย ว้าย รอยายก็เป็น โอ้ เขาร้องแล้วเด้อ น้องเพชรร้องเด้อ
ตากัน
เออ น้องพลอยก็ร้อง เอาร้อง ร้องไหม ร้องไหม
จอนจอน
โอ้ ตอนนี้ยังไงมาแล้วเนี่ย มาแล้วเนี่ย รูปหมูมาแล้ว แสงจันทร์ฉายส่อง
เอ๊ะ หมู
หมู
ไหน